ก็สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Easy Game เกมง่ายสไตล์เรานะครับ วันนี้เราก็อยู่ใน Super Robot 30 ปีนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาเล่นในด่าน DLC ที่มีชื่อด่านว่า The Elemental Load นะครับ น่าจะแปลว่าธาตุแท้นะครับ Element นี้มันประมาณว่าธาตุเนาะ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า ด่านนี้มันจะเป็นยังไงนะครับ เริ่มเล่นเลยแล้วกันเนาะ To Mission Point Lhasa Proceed Yes โอ้ข้างบนเหรอ ลาซาโพซิสมีอยู่ มีย่างกุ้งด้วย ลาซานี่ทิเบตนี่นาใช่ไหม เล่นเถอะ ไปที่ลาซาเพื่อเตรียมปฏิบัติการ อยากรู้เหมือนกันปฏิบัติการเลย ยานเดซิเกอร์บิดนะครับ เป็นทางเชื่อม เรามาถึง DBD แล้วในช่วงเวลานี้ แต่ ครั้งที่แล้วที่เราสามารถรอดมาได้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วอ่ะ พวกเราหลายคน ได้เจอศัตรูหลายอย่างที่ปรากฏเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกัน ระหว่างที่เรากำลังเชื่อมไปยังโลกนี้ ก็พูดเรื่องของ สงคราม นะครับผม ก็เขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่สงครามใกล้เข้ามา เราก็คงจะต้องถูกรวมเข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามนั้นด้วย มิตซูบะเราบอกว่าพวกเราเนี่ยจะอยู่เคียงข้างกับใครก็ตาม ที่ต้องการสันติภาพและอิสรภาพ ไม่ว่าสงครามนี้มันจะเกิดขึ้นโดยใคร หรือเพราะอะไรก็ตาม คุณหญิงดูเหมือนว่าจะมีการต่อสู้ในช่วงเวลานี้มา เหตุการณ์ต่อสู้เกิดขึ้นในช่วงนี้มันเป็นเป้าหมายที่เราต้องเข้าไปดูหน่อยรู้สึกจะมีสงครามระหว่าง สองฝ่ายเกิดขึ้นนะครับจากที่สังเกตเห็นได้ ส่วนเจ้านี้ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมเราไม่เห็นได้รายงานถึงสิ่งที่จะเกิดสงครามขึ้นเลยล่ะเจ้านี้ก็สงสัยเนาะ แต่ว่ามันน่าจะอยู่ใกล้เคียงบริเวณนี้แหละเท่าที่เรารู้เนาะ นี่คือหนึ่งสิ่งส่วนหนึ่งของ mission แผนการปฏิบัติการของเรานะครับ ผู้นำนี้ก็บอกเนาะดังนั้น ก็คือง่ายๆคือจะต้องไปลุยอ่ะ ดังนั้นเราต้องมั่นใจในข้อมูลที่ถ้าเราเข้าไปร่วมเนาะ เอาล่ะทีมหุ่นยนต์เตรียมพร้อมให้ดียานของเรา กำลังพุ่งเข้าไปสู่เป้าหมายนั้นแล้ว Special Generator The Elemental Load เป็นไงเอ่ยเดี๋ยวนะ ก่อนอื่นเลยต้องสู้ จากพื้นที่ที่นี้ที่อาจจะมีศัตรูปรากฏออกมา แต่ฉันคาดเดานะว่าพวกเขาคงไม่ยินดีในการที่เห็นเราปรากฏตัวมาอย่างแน่นอนเลยแหละ ใช่แหละ เราเองก็คงไม่สามารถนั่งอยู่เฉยๆให้ดูเมืองถูกทำลายไปได้หรอกนะ ใช่แล้วแหละ ถ้ามีอะไรบางอย่างที่ต้องการสู้กับฉันแล้วก็ฉันก็ต้องเอาคืนกลับเป็น2เท่าให้หนักกว่าเดิมเลย เอาละพวกเรามาแสดงให้เห็นกันเถอะ ว่าธาตุ แท้ของเราธาตุแห่งลมนี้จะสามารถทำได้มั่ง จัดการศัตรูภายใน6 เทิร์น อ่ะไม่มีอะไรเลยอ๋อไอตัวนี้เหรอ ลองดู แล้วหุ่นตัวเดียวเลยเหรอ คุโรชิโร่ฉันจะเอาแล้วนะ นายสองคนพร้อมไหม พร้อมตั้งแต่คุณบอกแล้วมาซากิ แต่ดูเหมือนพวกนี้ไม่น่าจะใช่พวกเอโลเกเตอร์นะ ดังนั้นเราต้องระวังด้วยล่ะ อย่างไรก็ตามพวกเรานั่นคือ พวกนั้นมาเพื่อเจอเรา เราจะทำในสิ่งที่เราสามารถทำได้
好きにさせるか。
ฉันจะจบสิ่งนี้เอง เจ้าพวกเลมเพก
行くぞ。アカシックレコードサーチ。サイバードチェンジ。
ไซบิดแทง
とどめだ。
จบสิ่งนี้เนี่ย
アカシック
อาคาชิตบัตเตอร์
貫け。
ผมพังไปซะ อุ้ยไม่ตาย งานมาแล้วหรือค่ายากอีกเฮ้ย เฮ้
サイバスタを甘く見るんじゃねえ。
ไม่มีทางทำลายไซบัตเตอร์หรอก
次もこの調子でお願いね。
ต้องระวังให้มากกว่านี้นะ ดูเหมือนว่าเราจะได้รับความเสียหายจากการโจมตีเหมือนกันนะเนี่ย แคฟอร์ด เอาละพลังเราเหลือน้อยแล้วแต่อย่างไรก็ตามในช่วงเวลานี้เราก็ต้องใช้อาวุธในหนทางนี้ให้ได้ละ เราน่าอาจจะมีอาวุธแต่ว่า เราไม่สามารถที่จะเปิดทางในการใช้อาวุธนั้นได้ อีกอย่างเราก็ไม่สามารถถอยกลับไปที่ลาแกสได้อีกแล้ว เราออกมาจากตรงนี้แล้ว ตอนนี้เราก็เจอปัญหาใหญ่แล้วแหละนะ ใช้ได้ครั้งเดียวด้วยเหรอ โดน auto system ไม่พูดอะไรนั้นโจมตีอย่างเดียว โดนเท่าไหร่อ่ะ อุ้ย
この程度でサイバスターが落ちるかよ。
เซเลเตอร์ ไม่มีวันที่พังได้ง่ายๆหรอก
好きにさせるか。
ฉันจะจบไอ้พวกที่เอามาแล้ววันนี้
ディスカッターでぶった切ってやる。
ฉันจะจัดการนาย ใน6 วันนี้แหละ โอ้โห ไม่ยากนะเนี่ย ไม่มีตัวช่วยจริงเหรอ
この間合いならいけるにゃ。
ระยะนี้แหละเราควรโจมตีแล้วใช่แหละเราเลยไปเลยดีกว่า
よし、仕掛けるぜ。行くぞ。アカシックレコードサーチ。
เอาละอัสเตเลคอดค้นหามัน
サイバードチェンジ。
ไอ้บัตเชง
とどめだ。アカシック
จบ เดี๋ยวนี้แหละ
バスター。貫け。
จงลงหลุมไปซะ ว่าแต่มันไม่ตายกันเลย
ラギアスに帰るまでやられるわけにはいかねえ。
サイバスターに追いつけるかよ。
นายไม่มีทางทำอะไรไซบัสเตอร์ฉันได้หรอก
逃がすにゃまさき。
เราพร้อมแล้วมาสกิ
言われなくてもそのつもりだぜ。
นายไม่ต้องบอกฉันหรอก
アイファミリア。
เอาละ ไอเฟมิเลีย
行くにゃシロ。
ทำมาให้ได้นะชิโร่ได้เลย
オッケーにゃ。
ปล่อยยานไปสู้เว้ย
まさき、敵が来るにゃ。
ภารกิจเราพร้อมแล้ว
ああ、わかったぜ。
เอาละลุยกันเลย
いけサイフラッシュ。
ตัวนั้นไม่ตายเหรอ โอ้ยเชื่อเลย
サイバスターに追いつけるかよ。
คุณไม่มีทางที่จะทำอะไรไซบัสเตอร์ฉันได้หรอก
てめえの手は見せてもらったぜ。
ขอบคุณนะที่ได้ให้เห็นความสามารถของนาย
させるかよ。
แต่ฉันไม่ต้องการที่ดูมันหรอกนะ ใช่แล้วเราทำได้ แล้วพวกนี้ไปแล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ สูญเสียอะไรบางอย่างเหรอ หุ่นรบของเขา มันดูแล้วเหมือนเทคโนโลยีของพวกเอเลี่ยนเลยอะเราไม่เคยเห็นหุ่นรบแบบนี้มาก่อนเลย หรือว่าเขาอาจจะเคลื่อนที่มาจากโลกอีกโลกหนึ่งที่เป็นโลกคู่ขนานที่มันแตกต่างจากเราอย่างนั้นเหรอ ฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพวกคุณจะสามารถช่วยฉันได้ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ในที่แห่งนี้นะ ฉันเข้าใจแล้วมาสกิ ได้โปรด มาพบฉัน มา เข้ามาในยานนี้เพื่อให้ฉันได้นำตัวและรู้จักกับคุณด้วยเถอะนะ เข้าใจแล้วงั้นเดี๋ยวเจอกันนะครับ เอาล่ะ ดูซิว่าเราจะเดินเข้าไปแล้วเจออะไรกันมั่ง ท้ายสุดก็เข้าไปในยานอย่างง่ายๆ อ้าว โหค่า4ตัวเองเนาะจบแล้ว โอเคครับ สำหรับ mission เมื่อกี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ